วันนี้ผมจะพามายามกระชังนะครับ เมื่อวานนี้ผมทำกระชังใหม่ไปเนาะ แต่ผมจะดักไว้มุมนู้นนะครับ อันนี้กระชังเก่าครับ สภาพมันจะบ่มี มันน่าจะติดปลาครับเนี่ย มันจะออกหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมปิดปากไว้ก่อน น่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับเนี่ย กระชังแบบมันจะบ่ติดเลยนะครับเนี่ย ปลามันจะบ่เข้าเลยนะครับ แต่มันเข้านะครับเนี่ย แต่บ่รู้ว่าเป็นอะไร โอ้โห โอ้ย มันจะพัง กระชังจะพัง โอ้ย กระชังจะแตกครับ กระชังจะแตก กี่ตัววะเนี่ย สอง โอ้โห สองตัวคู่ ตัวใหญ่มาก โอ้ย กระชังแบบ ผมดักไว้มันก้อนนั่นน่ะ ผมก็เลยไปทำกระชังใหม่นะครับเนี่ย สองตัวคู่เลยนะครับเนี่ย โอ้ ผมเอานั้นมัดไว้เฉยๆเองนะครับเนี่ย โอ้ มันบ่น่าจะเข้าได้เนาะ <laughs> สองตัวคู่อ่ะ ผมว่าไซส์โลนะครับนะ มีนะครับ เนี่ยดูสภาพกระชังผมนะครับนะ โอ้ ดู โอ้โห ดูนะครับเนี่ย ไซส์โลนี่มีแน่นอนครับเนี่ย โอ้ย บ่น่าเชื่อนะ มันเข้าไปได้ไงนะครับเนี่ย
อย่าจับ เดี๋ยวมันหลุด
ดูนะครับพี่น้อง ไซส์โลนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมว่าไปเปิดที่ตรงนู้นนะครับเนี่ย กระชังฮ้างๆ กระชังไม้นี่แฮะ ผมเพิ่งเอาไปดักเมื่อวานนี้นะครับ กระชังฮ้างๆนะครับเนี่ย หวานขนาดนะครับเนี่ย ต้องยกขึ้นมาเลยครับ ดูสภาพกระชังนะครับ มันเหมือนจะบ่ติดนะครับเนี่ย โอ้โห จะแตกเลยนะ กระชังจะแตกแล้วอะ บ่น่าเชื่อเนาะ มันติดตัวใหญ่เลยเนาะ ไซส์โลนี่มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมไปชั่งให้ดูนะครับ โอ้โห โอ้ ดูนะครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไซส์เท่ากันเลยครับผม ดูนะครับ รูกระชังอ่ะ มันเหมือนจะบ่เข้าได้อ่ะ แต่มันเข้าเฉยอ่ะ ดูนะครับ ไซส์ด้วย เป็นปลาธรรมชาติแน่นอนครับเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ติดตาเลยด้วยครับเนี่ย เกล็ดเริ่มหลุดแล้ว โอ้โห บ่น่าเชื่อเนาะ ดูนะครับเนี่ย สภาพกระชังผมเอาไปดักไว้เล่นๆนะครับเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจทำเลยนะครับ มันบ่น่าติดไซส์ขนาดเนี้ย
สองตัวเลยอะ
โอ้
ตัวใหญ่ด้วย
จริงๆ ปลาช่อนเนี่ย ผมบ่ได้เอามาปล่อยเลยนะครับนะ มันมาตามเองธรรมชาติมาลงสระผมอะครับ ดูนะครับนะ อู้ มาขนาดครับผม สุดยอดวะ ไม่น่าเชื่อเนาะ กระชังไม้ เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่งเอาดักเมื่อวานเนี่ยเนาะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้ เดี๋ยวจะเอาไปชั่งให้ดูนะครับนะ ว่าจะได้จักโลนะครับเนี่ย ไซส์โลนี่ผมว่ามีครับเนี่ย โอ้ มันมาเลยครับเนี่ย เนี่ยผมจะพามาดูกระชังที่ผมไปดัก ผมทำเมื่อวานนี้แล้วผมก็เอามาใส่ไว้เนาะ เนี่ย อันนี้ใส่ไว้ตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวจะรอติดตามผลงานนะครับเนี่ย ปลาช่อนมันมาจากไหนไม่ทราบเหมือนกันเนาะ อยู่ในเนี้ยมันเยอะมากเลยครับเนี่ย มันดิ้นน้ำตุ่มๆอ่ะ ผมก็บ่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับนะ ได้ไปแล้วเนาะตัวหนึ่งเนาะนู่นเนาะ ไซส์โลเหมือนกัน แล้วก็ได้ไปวันก่อนอ่ะ 6 ขีดนะครับ กระชังแบบเน่าๆอ่ะ ผมก็เลยทำกระชังสวยๆมาดูดิ กระชังแบบเนี้ยมันจะติดหรือเปล่าครับ กระชังแบบนั้นมันทำไมเข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เออ ดูดิ เข้าสองตัวคู่เลย ผมบ่เชื่อเลยนะ เดี๋ยวไปชั่งให้ดูนะครับนะ กลับบ้านครับผม มืดละ มาให้อาหารปลาพอดีครับนะ เลี้ยงปลานิลไว้ฝั่งนู้นด้วยครับ ได้กับข้าวเย็นแล้วด้วยครับนะ เดี๋ยวจะไปชั่งให้ดูนะว่าหนักกี่ขีดกี่โลครับ ไปครับผม กลับบ้านครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูกันครับนะ ว่ามันจะถึงกิโลนะครับนะ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูเลยนะครับ ม่านมากนะครับ แม่บ่เชื่อนะครับนะว่าได้ปลาแบบ มันบ่น่าเชื่อว่ามันจะเข้านะครับเนี่ย เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะ ประมาณสัก 2 โล 2 ขีดนะครับ ตัวละโลกว่านี่มีอยู่นะเนาะ 2 โล 2 โลอะไรนะ
3 ขีด
2 โล 3 ขีด เดี๋ยวจะชั่งทีละตัวให้ดูนะครับ ว่ามันจะถึงโลไหม โลนิดๆนะผมว่า เพราะมันใหญ่คู่เลยนะครับเนี่ย มันบ่น่าจะเข้าไปได้ไงอ่ะ โอ้ โล 1 ขีดเนาะ อันนี้โล 1 ขีดนะครับ อันนี้
โล 2 เหรอ
อันนี้น่าจะโล 2 โล
1 ขีดเหมือนกันเหรอ
1 ขีดกว่าๆเนาะ มันก็เลยเป็นโล 3 ขีดเลยเนาะ ให้ 2 โล 3 ขีดเลยครับเนี่ย ว้า โอ้ ม่านคักๆเลยนะครับเนี่ย เออ เดี๋ยวรอติดตามกระชังใหม่ที่ผมทำไปนะครับนะ ทำสวยแล้วมันจะติดหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้กระชังแบบเก่าๆ ฮ้างๆ ทำเองนะครับนะ มันติดเฉยนะครับนะ ผมบอกเลย มันม่านเลยนะครับนะ แม่ดูนะครับนะ แม่กำลังกินข้าวอยู่นะครับนะ แม่ไม่เชื่อนะครับ ดู เป็นไงอะ <laughs> ม่านคักครับผม